MG เปิดตัว SUV Hybrid ใหม่ในเมืองไทย นั่นคือเจ้า VS HEV หลังจากทางค่ายลุยตลาดรถพลังงานไฟฟ้า 100% มาก่อนหน้านี้ แต่จากทิศทางคู่แข่งหลายค่ายในปัจจุบัน มีตัวเลือกขุมพลัง Hybrid ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V Toyota Corolla Cross Nissan Kicks รวมถึงน้องใหม่อย่าง Haval Jolion โดย MG VS เปิดราคาจำหน่ายออกมาแล้วอย่างเป็นทางการ โดยในรุ่นท็อปมีค่าตัวไม่ถึง 1 ล้านบาท MG VS HEV จะเป็นรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกับ MG ZS หรือจะมองว่าเป็น ZS เวอร์ชัน Hybrid ก็ไม่ผิดนะครับ โดยตัวถังภายนอกได้รับการดีไซน์หน้าตาใหม่ให้ต่างไปจาก ZS พร้อมตกแต่งแถบสีฟ้าเพื่อบ่งบอกถึงความเป็น Hybrid เช่นเดียวกับล้อขนาด 17 นิ้วใหม่ ส่วนนอกนั้นแทบจะไม่ต่างไปจาก ZS เลยนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการออกแบบแผงแดชบอร์ดใหม่ ที่มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 12.3 นิ้ว ทั้งหมด 2 จอเรียงต่อกัน ดีไซน์คอนโซลเกียร์ใหม่ เช่นเดียวกับคันเกียร์อัตโนมัติ และได้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ซึ่งทุกรุ่นจะได้ระบบ iSmart ส่วนหลังคา panoramic sunroof จะมีให้ในรุ่นท็อปนะครับ ทั้งยังโดดเด่นกับความปลอดภัย ได้แก่ถุงลมนิรภัย 4-6 จุด ตัวช่วยคุมการทรงตัว คุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ป้องกันการลื่นไถล ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน คุมความเร็วขณะลงทางชัน จำกัดความเร็วได้ มีกล้องมองหลัง ส่วนกล้องรอบคันมีให้ในตัวท็อป รวมถึงตรวจสอบลมยางเป็นต้น ทางด้านขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลัง 109 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 142 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 95 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร เมื่อรวมพละกำลังทั้งหมดจะอยู่ที่ 177 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ECVT ทางด้านแบตเตอรี่มีความจุ 2.13 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทั้งยังมีโหมดการขับขี่ Eco Comfort และ Sport มีโหมด Recycle พลังงาน หรือ KERS การทำตลาดในไทยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ เริ่มจากรุ่น D ราคา 859,000 บาท และรุ่น X 919,000 บาท โดยในรุ่นท็อปสามารถเลือกตัวถังสี two-tone ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ และสีขาวหลังคาดำ ซึ่งจะต้องเพิ่มเงินอีก 10,000 บาท และตัวรถรับประกันนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรครับ